สวัสดีค่ะ วันนี้แอดนำภาพของน้องหลัวอี้โจวที่ถูกถ่ายไว้ตั้งแต่วันที่ 24 ตุลาคมปีที่แล้ว ก่อนที่รายการ Youth with You จะออกอากาศนะคะ เป็นคลิปภาพที่น้องกำลังเดินออกมาจากตึกไอฉีอี้ในวันที่น้องมาแคสงาน ซึ่งน้องก็ได้พูดว่าเซี่ยเซี่ยซิงคูเลอร์ ซึ่งแปลว่าขอบคุณนะครับ ทำงานหนักแล้วนะ ก็คือขอบคุณผู้ที่มาถ่ายรูปน้องก่อนที่น้องจะเดินขึ้นรถออกไปค่ะ น้องมีความนิสัยดี น่ารักเสมอต้นเสมอปลายแต่ไหนแต่ไรไม่เคยเปลี่ยนเลยนะคะ สังเกตว่าในมือถือกระบอกน้ำร้อนเอาไว้ด้วย ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ที่น้องมักจะโดนแซวจากแฟนคลับอยู่เสมอเลย มีคนมาเม้นว่านี่เลยฉวนแท้ๆนะคะ หนุ่มเลือดร้อนผู้น่ารัก สุภาพอ่อนโยนคนนี้ ทั้งเก่งและนิสัยดี ยิ่งรู้จักยิ่งหลงรักมากขึ้นทุกวันใช่ไหมคะ
ชอบคลิปนี้กดไลค์ ตกหลุมรัก Luo Yizhou กด subscribe Fall in Love.